แพทย์พื้นบ้าน และแพทย์ทางเลือก ประเด็นที่ เจ็ด การแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ประเด็นที่ แปด การยุติการส่งเสริมการขายยาที่ขาดจริยธรรม เพื่อลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจและสุขภาพของผู้ป่วย ประเด็นที่ เก้า การจัดการภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ประเด็นที่ สิบ ยุทธศาสตร์นโยบายแอลกอฮอล์ระดับชาติ ประเด็นที่ สิบเอ็ด กระบวนการจัดทำแผนพัฒนาที่ยั่งยืน บนฐานการพึ่งตนเอง เศรษฐกิจ สังคม กรณีภาคใต้
ในนามของทีมงานสชครับซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อข้อเสนอนโยบายสาธารณะที่มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็กำลังจะนำเข้าสู่การ พิจารณาของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ท่านทั้งหลายมีส่วนสำคัญมากต่อการให้ข้อคิดเห็นต่างๆเพื่อจะทำให้ข้อเสนอมีความคมชัดนะครับเพราะท่านทั้งหลายคือผู้แทนกลุ่มเครือข่ายต่างๆซึ่งเป็นผู้ที่ เอาใจใส่ต่อธุระของบ้านเมืองแล้วก็อยากเห็นบ้านเมืองเห็นสุขภาพสุขภาวะของคนไทยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านถึงได้มาร่วมกันที่จะให้ข้อคิดเห็นต่อข้อเสนอเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าความงดงามของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเนี่ยอยู่ที่การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม ที่ได้เข้ามาช่วยกันพัฒนานโยบายสาธารณะนะครับซึ่งจะทำให้บ้านเมืองของเราได้นโยบายสาธารณะที่มีผลดีต่อสุขภาพที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายตามแนวทางประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมของบ้านเรานะครับ ก็คิดว่าในส่วนที่สช.ได้มีส่วนสนับสนุน ให้เกิดกระบวนการสมัชชาสุขภาพตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาตินี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ ไปสู่การมีสุขภาพดีและสุขภาวะที่ดีของคนไทยและสังคมไทยผมต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้มีส่วนร่วมอย่างสำคัญต่อกระบวนการครั้งนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็น หากท่านต้องการเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถมีส่วนร่วมได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท samatcha ดอท โอ อาร์ จี และอย่าลืม สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ จับตา สิบเอ็ด ประเด็นใหญ่ ในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง